ผู้หญิงคนหนึ่งถูกดูถูก เพียงเพราะเสื้อผ้าที่เธอสวม บนเครื่องบินชั้นธุรกิจ ที่เต็มไปด้วยอำนาจ เงิน และอคติ ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงที่ดูเหมือนไม่มีค่า คือคนเดียวที่ทุกคนควรกลัว เมื่อเธอยกนิ้วขึ้นเพียงหนึ่งนิ้ว ทั้งห้องโดยสารก็เงียบสนิท ชื่อหนึ่งถูกเอ่ย และชีวิตของใครบางคน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องของคนจนกับคนรวย แต่คือเรื่องของ ความจริง ที่ถูกซ่อนไว้ใต้สายตาดูถูก ดูให้จบ เพราะสิ่งที่คุณคิด อาจผิดตั้งแต่ต้นผู้หญิงที่แต่งกายแปลกประหลาดถูกดูถูกบนเครื่องบินชั้นธุรกิจความจริงที่คาดไม่ถึง เสียงเครื่องบินคำรามต่ำ สั่นสะเทือนผ่านพื้นห้องโดยสารชั้นธุรกิจ กลิ่นหนังแท้ของเบาะผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพง อากาศเย็นจัดจนผิวรู้สึกตึง ผู้โดยสารแต่งตัวหรูหรานั่งเรียงราย สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเหนือกว่า ท่ามกลางความสมบูรณ์แบบนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบอยู่ริมหน้าต่าง เสื้อผ้าของเธอไม่เข้ากับที่นี่ ผ้าสีซีด รองเท้าเก่า ผ้าคลุมศีรษะเรียบง่าย เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น เบา แต่คม บางคนขมวดคิ้ว บางคนหัวเราะเบา บางคนมองเหมือนเธอเป็นสิ่งแปลกปลอม พนักงานต้อนรับเดินเข้ามา รอยยิ้มสุภาพ แต่แววตาลังเล ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตานิ่ง ลึก และสงบ มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่หลังตรง ท่าทางไม่ขอโทษใคร เสียงโลหะของเข็มขัดนิรภัยดังชัด เหมือนตอกย้ำความตึงเครียด ผู้โดยสารชายคนหนึ่งถอนหายใจแรง แสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย ความอึดอัดแผ่กระจายไปทั่วห้องโดยสาร เหมือนอากาศที่หนักขึ้นทุกวินาที ผู้หญิงคนนั้นหลับตา สูดลมหายใจช้า เหมือนกำลังเตรียมใจ ทันใดนั้น เสียงจากลำโพงก็ดังขึ้น กัปตันเอ่ยชื่อเธอ ชัด หนักแน่น ห้องโดยสารเงียบสนิท ทุกสายตาหันมาพร้อมกัน พนักงานต้อนรับชะงัก มือที่ถือแท็บเล็ตสั่นเล็กน้อย ผู้หญิงคนนั้นลืมตา ค่อยๆยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้ว แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนแววตาของเธอ แววตาที่ไม่ใช่ของคนธรรมดา หัวใจของหลายคนเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เหงื่อเย็นซึมตามฝ่ามือ ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และมันทำให้ทั้งห้องโดยสารหายใจไม่ออกเสียงกัปตันดังต่อเนื่อง น้ำเสียงจริงจัง หนักแน่นกว่าเดิม ชื่อของเธอถูกกล่าวซ้ำอีกครั้ง ชัดเจน ไม่มีความผิดพลาด ผู้โดยสารเริ่มสบตากัน ความมั่นใจแปรเปลี่ยนเป็นความสับสน ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน ผ้าคลุมศีรษะขยับตามแรงลมหายใจ เสียงรองเท้าเก่ากระทบพื้นพรมหนานุ่ม ดังผิดกับภาพที่หลายคนเคยดูถูก เธอก้าวไปข้างหน้า ช้า มั่นคง พนักงานต้อนรับถอยหนึ่งก้าว สีหน้าเปลี่ยนไปทันที กลิ่นน้ำหอมราคาแพงจางหาย ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นโลหะอุ่นของเครื่องบิน เธอหยุดตรงกลางห้องโดยสาร แสงไฟส่องลงมาบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเวลา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น ไม่เยาะเย้ย ไม่อ่อนโยน มือของเธอแตะกระเป๋าผ้าเก่า กระเป๋าที่หลายคนมองข้าม เสียงซิบดังขึ้น ช้า ชัด ผู้โดยสารบางคนกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เด็กชายที่นั่งแถวหน้าเบิกตากว้าง เหมือนสัมผัสบางอย่างที่ไม่อาจอธิบาย ภายในกระเป๋า มีบางสิ่งสะท้อนแสง แววโลหะเย็นวาบผ่านสายตาทุกคน เสียงหายใจในห้องโดยสารไม่พร้อมกัน บางคนเริ่มสั่น บางคนเริ่มเหงื่อแตก ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น มองไปรอบๆอย่างช้าๆ สายตาของเธอหยุดที่ชายผู้เคยหัวเราะ นิ่ง ลึก จนเขาต้องหลบตา กัปตันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงจากลำโพงจะดังขึ้นอีกครั้ง คำพูดสั้นๆ แต่หนักราวกับแรงกดจากความสูง หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้นพร้อมกัน เพราะตอนนี้ ไม่มีใครอยากเป็นคนที่ตัดสินเธออีกต่อไป เสียงกัปตันเอ่ยชื่อหน่วยงานหนึ่ง เป็นชื่อที่ผู้โดยสารบางคนเคยเห็นในข่าว แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินบนเที่ยวบินนี้ ความเงียบกดทับทุกลมหายใจ เหมือนความดันอากาศเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ผู้หญิงคนนั้นหยิบวัตถุจากกระเป๋า วัตถุทรงแบน สีเข้ม ขอบโลหะเย็น ไฟสะท้อนสัญลักษณ์ที่คุ้นตา แต่ไม่ควรอยู่ในมือของคนธรรมดา พนักงานต้อนรับตัวแข็ง มือกำแน่น เหงื่อซึมตามขมับ เสียงกระซิบหายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งกุมอก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตนเอง ผู้หญิงคนนั้นพูดเป็นครั้งแรก เสียงต่ำ นิ่ง ชัดเจน คำพูดของเธอสั้น แต่ทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนพื้นสั่น ชายที่เคยแสดงความดูถูกเม้มปาก กรามเกร็ง ดวงตาสั่นไหว แสงไฟในห้องโดยสารกระพริบเล็กน้อย เหมือนตอบสนองต่อความตึงเครียด เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น หนัก ลึก กดทับโสตประสาท ผู้หญิงคนนั้นก้าวอีกหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างเธอกับผู้โดยสารแถวหน้าแทบไม่เหลือ กลิ่นอากาศเปลี่ยนไป มีบางอย่างคล้ายกลิ่นเหล็ก ผสมกับความกลัว เด็กชายคนเดิมกำมือแน่น ดวงตาไม่กระพริบ พนักงานต้อนรับได้รับสัญญาณผ่านหูฟัง สีหน้าซีดเผือด แต่พยักหน้าอย่างเคร่งครัด ผู้หญิงคนนั้นเก็บวัตถุลงช้าๆ แต่ความหนักในอากาศไม่ลดลง สายตาของเธอกวาดผ่านทุกที่นั่ง เหมือนกำลังประเมินบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิม จริงจังกว่าเดิม คำสั่งถูกส่งผ่าน ไม่เปิดเผย แต่ทุกคนรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง เครื่องบินเอียงเล็กน้อย แรงกดทำให้หลายคนหายใจติดขัด ผู้หญิงคนนั้นหยุด ยืนตรง เหมือนรอจังหวะที่เหมาะสม ดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟ แววตาที่รู้มากเกินกว่าที่ใครคาดคิด ความจริงยังไม่ถูกพูดออกมา แต่ความกลัวได้กระจายไปทั่วห้องโดยสารแล้วเสียงโลหะเบาๆดังจากใต้พื้น เหมือนบางอย่างถูกปลดล็อก ผู้โดยสารหลายคนไม่เข้าใจ แต่ร่างกายรับรู้ถึงความผิดปกติ ไฟสัญญาณเหนือศีรษะเปลี่ยนสี จากอบอุ่น เป็นขาวซีด ผู้หญิงคนนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนฟังเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ ตรงข้ามกับห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน ชายวัยกลางคนแถวหลังเริ่มตัวสั่น มือจับที่วางแขนแน่นจนข้อขาว เสียงประกาศฉุกเฉินไม่ดัง แต่ความรู้สึกฉุกเฉินแทรกซึมไปทุกที่ ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองหน้าต่าง เมฆขาวด้านนอกดูนิ่ง แต่ความเร็วของเครื่องบินเพิ่มขึ้น แรงสั่นสะเทือนผ่านกระดูก ชัดเจน ลึก เธอหลับตาอีกครั้ง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนนับเวลา พนักงานต้อนรับอีกคนรีบเดินเข้ามา ก้าวสั่น เร่ง แต่พยายามไม่ส่งเสียง เมื่อสายตาของเขาสบกับเธอ เขาหยุดทันที แววตาที่มองกลับมา ไม่ใช่คำขอ ไม่ใช่คำอธิบาย เป็นคำสั่งที่ไม่ต้องเอ่ย เสียงกัปตันเงียบไป เหมือนเวทีถูกส่งมอบ ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง นิ้วเดียว ท่าทางเดิม แต่คราวนี้ ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครกระซิบ ทุกสายตาจับจ้อง เหมือนรอคำตัดสิน กลิ่นอากาศแห้ง คอแห้ง หัวใจเต้นแรง เด็กชายแถวหน้าขยับตัวเข้าใกล้แม่ แต่สายตายังไม่ละจากเธอ ผู้หญิงคนนั้นลืมตาช้าๆ สายตามั่นคง ลึก เยือกเย็น เธอเอ่ยชื่อบุคคลหนึ่ง ชื่อที่ทำให้ผู้โดยสารบางคนสะดุ้ง ชื่อที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินบนเที่ยวบินนี้ ความเงียบแตกออกภายในอกของหลายคน เหมือนบางสิ่งกำลังจะพังทลาย และเครื่องบินยังคงพุ่งไปข้างหน้า สูงขึ้น เร็วขึ้น พร้อมกับความจริงที่ใกล้จะเผยตัว มากขึ้นทุกวินาทีชื่อที่ถูกเอ่ยทำให้อากาศเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจหลายคนสะดุดพร้อมกัน ชายคนหนึ่งในแถวกลางขยับตัว ช้า ระวัง เหมือนกลัวเสียงจะดังเกินไป เหงื่อไหลจากขมับลงคอเสื้อ แม้ห้องโดยสารจะเย็นจัด ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองเขา สายตาเฉียบคม แม่นยำ เพียงเสี้ยววินาที สีหน้าของเขาเปลี่ยน จากสงสัย เป็นตื่นตระหนก มือของเขาสั่น นิ้วกระตุกโดยไม่รู้ตัว ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มรับรู้ ความกลัวไม่ได้เกิดจากเธอเพียงคนเดียว แต่เกิดจากใครบางคนที่นั่งปะปนอยู่ เสียงเครื่องยนต์ต่ำลงเล็กน้อย เหมือนเครื่องบินลดระดับอย่างเงียบงัน ไฟเหนือศีรษะหรี่ลง เงาของผู้คนทอดยาวผิดรูป ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้าใกล้แถวกลาง ทุกก้าวหนักแน่น มั่นคง เสียงรองเท้าของเธอดังชัด เหมือนนับถอยหลัง ชายคนนั้นเริ่มหายใจถี่ ดวงตากวาดมองรอบตัว เหมือนมองหาทางหนี แต่ไม่มีที่ว่าง ไม่มีทางเลือก ผู้หญิงคนนั้นหยุดตรงหน้าเขา ระยะห่างใกล้จนได้ยินเสียงหัวใจ เธอก้มลงเล็กน้อย เสียงของเธอเบา แต่ชัดเจน คำพูดไม่ยาว ไม่รุนแรง แต่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ มือของชายคนนั้นทรุดลงบนที่วางแขน พลังหายไปจากร่าง ผู้โดยสารบางคนเริ่มเข้าใจ บางคนยังไม่กล้าคิด พนักงานต้อนรับยืนประจำตำแหน่ง ท่าทางตึง พร้อมรับคำสั่ง กลิ่นอากาศเปลี่ยนอีกครั้ง มีบางอย่างคล้ายกลิ่นฝนก่อนพายุ ผู้หญิงคนนั้นยืดตัวตรง สายตาไม่ละจากชายตรงหน้า ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยความจริงที่กดทับทุกคน และในวินาทีนั้น ไม่มีใครสงสัยอีกแล้ว ว่าผู้หญิงที่ถูกดูถูกตั้งแต่ต้น ไม่เคยเป็นคนที่อ่อนแอเลย เสียงเข็มขัดนิรภัยของชายคนนั้นดังขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาคาดใหม่ แต่เพราะมือสั่นจนกระทบโลหะ ผู้หญิงคนนั้นจ้องนิ่ง ไม่กระพริบตา ดวงตาของเธอสะท้อนเงาใบหน้าของเขา ใบหน้าที่ซีด และเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เสียงกลืนลมหายใจดังชัด ดังเกินไปในความเงียบ ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มขยับตัว ช้า ระมัดระวัง เหมือนกลัวจะดึงดูดสายตาของเธอ พนักงานต้อนรับได้รับสัญญาณอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นการพยักหน้าสั้น หนัก จริงจัง ประตูเล็กด้านหน้าห้องโดยสารถูกปลด เสียงคลิกเบา แต่ทำให้หลายคนสะดุ้ง ผู้หญิงคนนั้นไม่หันไปมอง เธอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเอ่ยคำอีกครั้ง คำเดียว แต่ทำให้ชายคนนั้นหลับตาแน่น เหงื่อหยดลงบนพรมหนา ทิ้งรอยเข้ม เหมือนหลักฐานที่ลบไม่ออก เด็กชายแถวหน้าเริ่มรู้สึกถึงแรงกดในอก เหมือนอากาศหายไปทีละน้อย เครื่องบินสั่นอีกครั้ง แรง สั้น ชัด ผู้หญิงคนนั้นขยับมือ เพียงเล็กน้อย ชายคนนั้นสะดุ้ง ร่างกายตอบสนองก่อนสมอง ผู้โดยสารบางคนเริ่มเข้าใจภาพรวม แต่ไม่มีใครกล้าพูด ความจริงไม่ได้ส่งเสียง แต่มันคืบคลาน ช้า แน่นอน เสียงฝีเท้าหนักดังมาจากด้านหน้า เป็นเสียงที่ไม่ควรอยู่ในพื้นที่นี้ ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่ง เหมือนจุดศูนย์กลางของทุกอย่าง สายตาของเธอไม่แสดงความโกรธ ไม่แสดงความเมตตา มีเพียงความแน่นอน และการตัดสินที่กำลังใกล้เข้ามา เครื่องบินยังคงเคลื่อนที่ แต่ห้องโดยสารเหมือนหยุดอยู่กับที่ และทุกคนรู้ ว่าวินาทีต่อไป จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หนัก เป็นจังหวะเดียวกัน เงาร่างสองร่างปรากฏตรงทางเดิน ชุดสีเข้ม สีหน้าเรียบ ดวงตาไม่แสดงอารมณ์ ผู้โดยสารบางคนเบิกตากว้าง บางคนก้มหน้า บางคนเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงคนนั้นหันศีรษะเพียงเล็กน้อย เหมือนรับรู้การมาถึงนั้นตั้งแต่ก่อนจะเกิด ชายที่นั่งตรงหน้าเธอหายใจติดขัด หน้าอกกระเพื่อมถี่ เหมือนอากาศไม่พอ เสียงโลหะจากอุปกรณ์บางอย่างดังแผ่ว สั้น ชัด พนักงานต้อนรับถอยออกจากทางเดิน เปิดพื้นที่โดยไม่ต้องมีคำสั่ง ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยประโยคหนึ่ง น้ำเสียงราบ มั่นคง คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นส่ายหน้า ช้า สิ้นหวัง มือของเขายกขึ้นครึ่งหนึ่ง ก่อนจะตกลงบนตักอย่างหมดแรง ผู้โดยสารหญิงแถวหลังหลับตา เหมือนไม่อยากเห็นภาพตรงหน้า ไฟเหนือศีรษะเปลี่ยนเป็นสว่างจ้า ทุกสีหน้าถูกเปิดเผย ทุกความกลัวไม่มีที่ซ่อน ผู้หญิงคนนั้นถอยออกมาหนึ่งก้าว เปิดทาง เหมือนทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว หนึ่งในร่างชุดเข้มขยับเข้าใกล้ การเคลื่อนไหวแม่นยำ ไม่มีความลังเล เสียงเครื่องยนต์กลับมาดังสม่ำเสมอ แต่หัวใจของหลายคนยังไม่อาจปรับตาม ชายคนนั้นถูกขอให้ลุกขึ้น คำขอสั้น หนัก ไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ เขายืนไม่มั่นคง เข่ากระทบกัน เหงื่อหยดลงพื้นอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นมองตาม สายตานิ่ง ลึก เหมือนกำลังปิดบทหนึ่ง ผู้โดยสารรอบข้างเริ่มรู้สึกถึงช่องว่าง ที่นั่งที่เคยมีคน ตอนนี้ว่างเปล่า อากาศในห้องโดยสารเปลี่ยน เบาลง แต่ยังคงตึง ผู้หญิงคนนั้นกลับไปยังที่นั่งริมหน้าต่าง นั่งลงช้าๆ เรียบร้อย เสียงเข็มขัดนิรภัยของเธอดังขึ้น มั่นคง ไม่สั่น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เมฆยังคงขาว ฟ้าเหมือนไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ภายในห้องโดยสาร ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้ว และความจริงที่ยังไม่ถูกพูดทั้งหมด ยังคงลอยอยู่ ใกล้ ชัด และหนักขึ้นทุกลมหายใจผู้โดยสารเริ่มขยับตัวอีกครั้ง แต่การเคลื่อนไหวไม่เหมือนก่อนหน้า เสียงไอเบาๆดังขึ้น เหมือนร่างกายพยายามปลดปล่อยความตึงเครียด ผู้หญิงคนนั้นยังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์สะท้อนบนแก้มที่เต็มไปด้วยรอยเวลา มือของเธอวางนิ่งบนที่วางแขน เส้นเลือดบางๆปรากฏชัดใต้ผิวบาง พนักงานต้อนรับเดินผ่าน ก้มศีรษะเล็กน้อย ท่าทางเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีรอยลังเล ไม่มีสายตาดูถูก ผู้โดยสารชายที่เคยนั่งไขว่ห้าง ตอนนี้นั่งหลังตรง มือประสานแน่น ผู้โดยสารหญิงที่เคยหัวเราะเบา หลบสายตา ริมฝีปากเม้มแน่น เสียงประกาศจากกัปตันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้นุ่มลง แต่ยังคงจริงจัง คำพูดไม่กล่าวถึงเหตุการณ์ แต่ทุกคนเข้าใจ เครื่องบินปรับระดับ แรงกดเปลี่ยน หูอื้อเล็กน้อย ผู้หญิงคนนั้นหลับตาชั่วครู่ เหมือนรับรู้การเปลี่ยนแปลงนั้น ภาพบางอย่างผุดขึ้นในความทรงจำของเธอ แววตาที่เคยดูถูก คำพูดที่เคยแทงใจ ลมหายใจของเธอช้า ลึก สม่ำเสมอ ผู้โดยสารบางคนเริ่มสังเกต ความสงบของเธอไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือความคุ้นเคย กับสถานการณ์ที่กดดัน แสงไฟในห้องโดยสารค่อยๆอบอุ่นขึ้น แต่ความรู้สึกไม่กลับไปเหมือนเดิม เด็กชายแถวหน้าหันไปมองแม่ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม แม่ของเขากอดมือแน่น ไม่ตอบ เพราะไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ผู้หญิงคนนั้นลืมตาอีกครั้ง มองภาพสะท้อนของตนเองบนกระจกหน้าต่าง ในภาพนั้น ไม่ใช่ผู้หญิงยากจน ไม่ใช่ผู้ถูกดูถูก แต่เป็นใครบางคน ที่รู้ความลับมากเกินไป เครื่องบินยังคงเดินทางต่อ เงียบ มั่นคง และในใจของผู้โดยสารทุกคน มีคำถามหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบ คำถามที่เริ่มก่อตัว หนักขึ้น ชัดขึ้น พร้อมกับความรู้สึกว่า เรื่องราวบนเที่ยวบินนี้ ยังห่างไกลจากคำว่าเสร็จสิ้น เสียงลมหายใจในห้องโดยสารค่อยๆกลับสู่จังหวะ แต่ความรู้สึกไม่เคยกลับสู่ปกติ ผู้โดยสารบางคนแอบมองเธอ สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าถาม ผู้หญิงคนนั้นยังคงนิ่ง เหมือนเวลาไม่สามารถแตะต้องได้ แสงสะท้อนจากปีกเครื่องบินสาดผ่านหน้าต่าง เป็นเส้นยาว ขาว คม เธอขยับนิ้วเล็กน้อย เหมือนรับรู้บางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงสัญญาณเบาจากระบบภายในดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเตือน แต่ทำให้หัวใจหลายคนสะดุด พนักงานต้อนรับหยุดเดินพร้อมกัน สีหน้าตึง สายตาหันไปทางด้านหน้า ผู้หญิงคนนั้นลืมตาขึ้น ช้า แม่นยำ ดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟอีกครั้ง แววตาที่รู้ก่อนใครเสมอ ผู้โดยสารชายคนหนึ่งกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยในใจตนเอง กลิ่นอากาศเปลี่ยน มีความคม เย็น เหมือนก่อนพายุ เสียงจากลำโพงดังขึ้น ไม่ใช่เสียงกัปตัน เป็นเสียงที่ผู้โดยสารไม่คุ้น สั้น ราบ หนัก ผู้หญิงคนนั้นยืดตัวตรง ไหล่ไม่สั่น หลังไม่งอคำสั่งบางอย่างถูกส่งผ่าน เงียบ แต่เด็ดขาด ผู้โดยสารเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็น เหมือนเครือข่ายบางอย่างกำลังทำงาน เด็กชายแถวหน้าขมวดคิ้ว รู้สึกถึงแรงกดในอกอีกครั้ง แม่ของเขากุมมือแน่น เหงื่อเย็นซึม ผู้หญิงคนนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนฟังข้อมูลที่คนอื่นไม่ได้ยิน ริมฝีปากของเธอขยับ ไม่มีเสียง แต่มีความหมาย แสงไฟเหนือศีรษะเปลี่ยนจังหวะ ช้า สม่ำเสมอ เหมือนการนับถอยหลังที่ไม่มีใครประกาศ ผู้โดยสารเริ่มเข้าใจโดยสัญชาตญาณ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ใช่จุดสูงสุด มันเป็นเพียงสัญญาณเตือน และบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ลึกกว่า และใกล้กว่า กำลังรออยู่ข้างหน้าแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยวิ่งผ่านตัวเครื่อง เหมือนหัวใจของโลหะกำลังเต้นแรงขึ้น ผู้โดยสารหลายคนจับที่วางแขน นิ้วเกร็ง ข้อนิ้วขาวซีด ผู้หญิงคนนั้นมองไปด้านหน้า สายตาแน่วแน่ เหมือนรู้ตำแหน่งของบางสิ่ง เสียงระบบภายในดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม ต่ำกว่าเดิม พนักงานต้อนรับสองคนสบตากัน สีหน้าเคร่ง ก่อนจะแยกย้ายไปตามตำแหน่ง ผู้โดยสารเริ่มรับรู้ มีการควบคุมบางอย่างที่พวกเขาไม่เกี่ยวข้อง อากาศในห้องโดยสารเย็นลง ผิวหนังรู้สึกได้ทันที ผู้หญิงคนนั้นขยับผ้าคลุมศีรษะ เผยให้เห็นเส้นผมสีเทาที่ถูกเก็บอย่างเรียบร้อย รอยแผลจางๆปรากฏที่ขมับ รอยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ชายผู้โดยสารแถวหลังเบิกตากว้าง เหมือนเชื่อมโยงภาพบางอย่างเข้าด้วยกัน เสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนโทน นุ่มลง แต่หนักแน่น เหมือนเครื่องบินถูกนำทางด้วยมือที่มองไม่เห็น ผู้หญิงคนนั้นหลับตา สูดลมหายใจลึก ช้า เหมือนเตรียมตัวรับผลลัพธ์ เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เอ่ยเพียงตัวเลข สั้น เฉียบ ตัวเลขที่ทำให้พนักงานต้อนรับชะงัก และผู้โดยสารบางคนหน้าซีด เด็กชายแถวหน้ารู้สึกเหมือนหูอื้อ แรงกดเปลี่ยนอย่างฉับพลัน แม่ของเขากอดแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรง ผู้หญิงคนนั้นลืมตา มองตรงไปข้างหน้า แววตานั้นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการยอมรับ มือของเธอขยับไปแตะที่วางแขน นิ้วกดลงเบาๆ เหมือนส่งสัญญาณ ในวินาทีนั้น ไฟแถวหน้าดับลงชั่วขณะ ความมืดสั้นๆ แต่เพียงพอให้ทุกคนรู้สึก ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เหตุบังเอิญ และไม่อาจหลีกเลี่ยง เครื่องบินยังคงพุ่งไปข้างหน้า สูงขึ้น ลึกขึ้น พร้อมกับความจริงอีกชั้น ที่กำลังจะถูกดึงออกมา ใกล้มาก ชัดมาก จนไม่มีใครสามารถหลบสายตาได้ ภายในเครื่องบินลำเดียวกันนี้ ไฟสว่างกลับมาอีกครั้ง นุ่ม มั่นคง เหมือนไม่มีอะไรเคยดับ เสียงระบบภายในเงียบลง ความสั่นสะเทือนค่อยๆจางหาย ผู้โดยสารค่อยๆผ่อนคลาย แต่ไม่มีใครลืมสิ่งที่เพิ่งผ่านไป ผู้หญิงคนนั้นถอนหายใจยาว ช้า ลึก เหมือนวางภาระที่แบกมานาน พนักงานต้อนรับเดินเข้ามา ก้มศีรษะต่ำ ด้วยความเคารพอย่างแท้จริง ไม่มีคำถาม ไม่มีคำอธิบาย ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้าเบาๆ เพียงเท่านั้นก็เพียงพอ เครื่องบินปรับระดับสู่การบินปกติ ท้องฟ้านอกหน้าต่างเปิดกว้าง สงบ สว่าง เธอมองเมฆที่ค่อยๆเคลื่อนผ่าน สายตาอ่อนลง แต่ยังคงลึก ผู้โดยสารบางคนเริ่มเข้าใจ บางคนเลือกจะไม่รู้ แต่ทุกคนเรียนรู้สิ่งเดียวกัน อย่าตัดสินจากสิ่งที่มองเห็น เด็กชายแถวหน้ามองเธออีกครั้ง คราวนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความเคารพเงียบๆ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบาง รอยยิ้มที่แทบมองไม่เห็น เครื่องบินยังคงเดินทางต่อ อย่างราบเรียบ มั่นคง และในห้องโดยสารชั้นธุรกิจลำนั้น ความจริงได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เงียบ เด็ดขาด และไม่มีใครลืมตลอดชีวิต